ไม่พบเชื้อ นักร้องหน้าใสอิ้งค์ วรันธร เผยผลตรวจหลังกักตัวครบ เจ็ด วัน ลั่นขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงทุกกำลังใจ ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจอดเป็นห่วงไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เมื่อนักร้องหน้าใสอิ้งค์ วรันธร ออกมาประกาศว่าได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องยกเลิกงานอย่างกระทันหัน ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่นิ่งนอนใจ รีบเข้าตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล โดยปรากฏว่าผลตรวจรอบนี้ออกมาไม่พบเชื้อ แต่คุณหมอให้ Home Isolation เป็นเวลา เจ็ด วัน ซึ่งล่าสุดสาวอิ้งค์ได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์ผลตรวจหลังกักตัวครบ เจ็ด วัน โดยผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อ ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นว่า ผลตรวจล่าสุดไม่พบเชื้อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและมาให้กำลังใจนะคะ เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับโล่งอกกันเป็นแถวเลยทีเดียวจ้า